น้องนะ ฮะ น่ะ ทำอะไรน้อง มันร้องแล้วน่ะ ก้ามันร้องแล้วน่ะ แม่ตีพี่ตุลพี่ตุลชอบเกย์เหรอ พี่ตุลชอบเกย์น้องเหรอ เนี่ย พี่ตุลเกย์น้องทำไม นี่นี่ นี่ เกย์น้องทำไม น่ะน่ะ น่ะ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  น่ะ ทำไม อ้าวอ้าว ทะเลาะกันแล้วทะเลาะกันแล้ว ตุนนี่มัน อ้าว น้องมากลัวไหมนะ น้องมันจะกลัวไหมนะ หืม มันกลัวไหมถ้ามันกลัวไหม ดื้อเดี๋ยวพี่ตุนตี เดี๋ยวพี่ตุนตีแน่พี่ตุนตีแน่ อืม เอาเอาน้องร้องใหญ่แล้วอ่ะ น้องร้องใหญ่แล้วอ่ะ แล้วทำอะไรมันนะ ฮะ ไอ้ทำอะไรมัน หืม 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 ในเห่ามันก็กลัวสิตุน เห่าไส้มันก็กลัวสิ เออ ไอ้ตากลัว กลัวมาเห่า กลัวมาตุนเห่า แต่ไฟเห่าทำไม เดี๋ยวมันจิกตานะเดี๋ยวตามจิกตา มันจิกตาบอดเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวมันจิกตาบอด เข้าเรื่อง ก็เห่าเรื่องอะไร ใครก็กลัวเห่าแบบนี้ ใช่ไหมตากลัวใช่ไหม กลัวไหม พี่ตุนมันจะตีเอาน่ะไปทางนู้นเลยมาอยู่ตรงนี้เดี๋ยวมันตีเอา มันคบหัวมับเลยอะ นะดูน้องเลย แม่จะไปแล้ว อ่ะอ่ะ ร้องแล้วร้องอีกแล้ว ร้องอีกแล้ว ร้องอีกแล้ว แม่จะไปจะร้องอีกแล้ว ร้องทำไมวะ ถ้ามันร้องทำไม จะร้องทำไม เอา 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 ทำอะไรอ่ะฮะทำอะไรงั้นน่ะ หืม มันร้องเดี๋ยวมันร้อง ตาจิกตามเลยตา ตาจิกตามเลย จิกตาตุนเลย อืมอืมอืมเดี๋ยวมันจิกตาเอานะ อืม อืมอืม อืมอืมอืม อืมอืม อืม ร้องใหญ่เลยอ่ะ ร้องใหญ่เลยอ่ะ อืม อืม ทำไมมันน่ะ ฮะจะทำอะไรน้อง ทำอะไร อืม แล้วมันจะโดนไม้นะน่ะมันจะโดนไม้ไหมน่ะ หืม ทำอะไรน้องเนี่ย มันกลัวนะน่ะมันกลัวแล้วน่ะ มันกลัวไหม ไปทำแบบนั้นนะมันกลัวไหมน่ะ หืม มันกลัวไหม อืม น่ะกลัวแล้วนะกลัวแล้วมันนี่แล้วนะ นี่แล้ว แม่ปล่อยให้มันบินขึ้นฟ้าแล้วน่ะ แม่ให้มันบินขึ้นฟ้านี่ไปแล้วไม่อยู่ด้วยแล้ว ตาเนาะ ไม่อยู่กับมันแล้วเนาะมันดุ ชอบกัดน้อง ให้ต้ามันนี่ไปแล้วต้ามันไปบ้านมันแล้ว ต้าไปปะ ต้าไปบ้านไหม ต้ากลับบ้านไหม ต้องอยู่กับพี่ตุลแล้ว พี่ตุลมันกัดเอาเนี่ย มันชอบกัดน้องเนี่ย จะอยู่ได้ไหมเนี่ยฮะ แม่จะไปแล้วแม่จะไปแล้ว แม่ไปตลาดแล้ว อยู่กับน้องเลย กัดน้องแม่กลับมาโดนไม้เลยเนี่ย ตาไปจิกตามันเลยตาไป จิกปากมันเลย จิกปากให้เลือดออกเลยปะ ชอบเห่า นี่ตามันจิกก่อน ตาเนาะ ตาจิกปากมันเลย กลัวสิหลบมุมแล้ว หลบมุมแล้วไปอยู่เข้าป่ะตาแม่พาไปอยู่เข้าไปไหมนี่ตุน ตุนไม่รักน้องเนี่ยตุน นี่ไปอยู่เข้าเลย อยู่ยอดเข้าเนี่ย